ก้าวต่อไปบนโลกใบใหม่ จะเป็นยังไงไม่ต้องกลัว ให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหน
เอ้ยไอทิศ
ทำไม มีปัญหาอะไร
ทำไมแกทำแบบนี้กับปูนวะ แกก็รู้อะว่าเปียกปูนอะมันชอบแกอะ ทำไมต้องทำลายจิตใจมันด้วยอะ
แล้วไงอ่ะ แกดูนะ หน้าอย่างเงี้ยเนี่ยนะ จะให้มาเป็นแฟนฉันเหรอ ฮะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ ไปดีกว่า
ไม่เป็นไรนะปูน เดี๋ยวฉันจะไปแก้แค้นมันให้เอง ไอทิศ
อะไร เฮ้ย ใคร
เฮ้ย อย่าให้กูรู้นะเว้ยว่ามึงเป็นใครอ่ะ
ไอ้ตูนพอแล้ว เลิกแกล้งเขาได้แล้ว มา
ถ้าแกมารังแกเปียกปูนอีก แกจะโดนแบบนี้
ไปเร็ว
โอ๊ย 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 ไม่น่าปากดีเลยกู โอ๊ย ผลกรรมของการบูลลี่เขาอันเนี้ยโอ๊ย โอ๊ย ลุกไม่ขึ้น โอ๊ยกูจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
อ๋อ แล้วอีทิดอะมันตามแกตั้งแต่ตอนไหน
อืม ก็น่าจะตอนขึ้นปีหนึ่งละมั้ง
ตอนนั้นแกสวยสะบัดเลยนี่
ตอนนี้กูก็สวยค่ะ
ค่ะสวยสวยสวยมาก
ฮัลโหลปูนนี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ซุ้มดอกไม้นี่ไง
ไหนอะ
ก็อยู่นี่ไง มีอะไร
คือ กูขอจีบมึงได้ป่ะ
คนอย่างกูไม่ลดตัวลงไปให้คนอย่างมึงจีบหรอกค่ะ
สวยว่าใช่เลยอ่ะกูเลย คอยดูนะ จะต้องให้ได้ ปีปูนรอก่อน โหปูนกูจีบไม่ได้หรอปูน นะ ขอจีบมึงได้ป่ะ
โอ้ยปล่อยกู
ลองเปิดใจดิวะ
ไม่เปิดเว้ยปล่อย
เพื่อนยังไงปูนฮะ
เพื่อนมึงสิ
เป็นไงครับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
โหเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยเห็นล้มแรงเลย
ไม่เจ็บค่ะขอบคุณนะคะ เฮ้ยไอโบปะ จำเปียกปูนได้ไหมที่อยู่อนุบาลสองทับสี่ห้องครูอาลีที่ฟันเหยินๆอะ
อ๋อเปียกปูน
ใช่
ฟันเหยินๆ
เออ
จำได้แล้วไม่เจอนาน โหสวยมากเลยนะเนี่ย ไปทำอะไรมาเนี่ยสบายดีปะเนี่ย
สบายดีแล้วแกอะ
สบายดี
แกก็หล่อขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยโบ โห
นี่มึงใครอีกเนี่ย
มึงจำกูไม่ได้จริงเหรอวะ
แล้วมึงใครล่ะไม่บอกแล้วกูจะรู้เหรอ
กูเข็มทิศไง
ทิศไหนล่ะตะวันออกเหรอ
โหทิศใต้มั้ง เข็มทิศที่แต่ก่อนกูฮอตฮอตอะสาวๆชอบจีบกูอะ
อ๋อไอ้เพื่อนรัก
เออ
ไอ้เข็มทิศที่มาเตะบอลกับกูทุกวัน
เออ จำกูได้ยัง
โหจำได้ตอนนั้นมึงโรคจิตมากเลยชอบไปแอบดูใต้กระโปรงผู้หญิงตลอดเลย
เอ อ ก็ที่มึงไปดูกับกูไงเพื่อน
กูพามึงไปเฉยๆ
โอ้โหที่เรื่องเงี้ยจำแม่นเลยนะมึงอะ
โบก็เรียนที่นี่เหมือนกันเหรอ
เรา เรียนมอนี้แหละแต่ว่าหาตึกไม่เจอมอมันใหญ่มากเลย
อืมจะไปตึกไหนอ่ะเดี๋ยวปูนพาไป
ตึกซีรู้ทางปะ
เดี๋ยวปูนพาไป
ไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยกูพาไปเองเพื่อนไป
ไม่เป็นไร
มึงอะไม่ต้องยุ่งไปไกลๆ ปะ
ไปไปกัน
เหมือนพรหมลิขิตเลยได้เจอกันอีกแล้ว
เราไม่เชื่อในพรหมลิขิตหรอกเราไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น เราเชื่อหัวใจตัวเองมากกว่า
โรแมนติกซะด้วย
น้ำเน่าชิบหาย
ปะไปสี่กัน ไปตึกสี่กัน
ไป
เดี๋ยวคุณพาไป
อะไรวะแค่นี้ไม่ได้ไปฝีกันแล้วเหรอ ที่มึงเดินย้อนกลับเพื่อมาตบหน้ากูเลยเหรอ ปูน
ก็ประมาณนี้อะมึง
อ๋อ ก็ตั้งแต่วันนั้น อีทิก็ตามแกเป็นแมลงวันตอมขี้เลยอะดิ
มันน่ะแมลงวันแต่กูอะไม่ใช่ขี้ กูมันนางฟ้า
สวยเนอะ
อยู่แล้ว
ไปแกขึ้นเรียนกันเถอะ
อืมไป กูขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะมึงขึ้นไปก่อนเลย
บอกนะว่า
นี่มึงรู้เหรอ
รู้ดิ กลิ่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย สองทีแล้วใช่ไหม
อืม
เจอกันจ้ะรีบๆจ้ะ
เจอกันมึง ไปนะ เจอกันมึง
ก้าวต่อไปบนโลกใบใหม่ จะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวให้มัน